สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วิชาประวัติศาสตร์ในวันนี้ก็จะเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่องสัญลักษณ์ของชาติไทยนะคะนักเรียน นักเรียนคะ สัญลักษณ์ของชาติเป็นสิ่งที่แสดงความเป็นชาติ สัญลักษณ์ของชาติไทยเป็นสิ่งที่คนไทยให้ความเคารพและภูมิใจนะคะ สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของชาติไทยมีหลายสิ่ง ได้แก่ เพลงชาติไทยและธงชาติไทย ศาสนา พระมหากษัตริย์ ภาษา อาหาร วัฒนธรรมและประเพณี แผนที่ประเทศไทย และเงินตราของไทยเป็นต้นนะคะ และสัญลักษณ์ของชาติไทยที่คุณครูจะสอนในวันนี้นะคะ ก็ได้แก่ เพลงชาติไทยนะคะ เรามาดูความสำคัญของเพลงชาติไทยกันก่อนนะคะ เพลงชาติไทยเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นเอกราชของไทย และเป็นการปลูกฝังให้คนไทยเกิดความสามัคคี รักชาติ และยอมเสียสละเพื่อชาตินะคะนักเรียน นักเรียนจะได้ยินเพลงชาติไทยเวลาใดบ้างเนาะ ใช่แล้วค่ะ นักเรียนจะได้ยินเพลงชาติไทยตอนเช้าเวลา 8 นาฬิกา นักเรียนก็จะยืนตรงร้องเพลงชาติและเคารพธงชาติใช่ไหมคะ และก็จะได้ยิน เพลงชาติไทยอีกครั้งก็เวลา 18 นาฬิกานั่นเองนะคะนักเรียน และนักเรียนร้องเพลงชาติไทยได้ถูกต้องหรือไม่คะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็มีเพลงชาติไทยมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ นักเรียนคะ ผู้แต่งเนื้อเพลงของเพลงชาติไทยนะคะ ก็ได้แก่พันเอกหลวงสารานุประพันธ์ทำนองพระเจนดุริยางค์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ ในเนื้อเพลง จะแสดงออกถึงเกี่ยวกับอะไรเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ พไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมาย รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย เป็นอย่างไรบ้างคะ เนื้อเพลงของเพลงชาติไทย นักเรียนก็คงจะได้ฟังกันมาบ้างแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูการปฏิบัติตนเมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติไทยค่ะ จะสังเกตได้ว่าถ้านักเรียนได้ยิน เพลงชาติไทย นักเรียนก็จะต้องยืนตรงเคารพธงชาติอย่างสงบนิ่งนะคะ หยุดกิจกรรมต่างๆ แล้วยืนตรง เพื่ออะไรคะ ก็เพื่อเป็นการแสดงถึงความเคารพนั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนคะ เพลงชาติไทยนะคะ เป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นเอกราชของไทยนะคะ และเป็นการปลูกฝังให้คนไทยเกิดความสามัคคี รักชาติ และยอมเสียสละเพื่อชาตินะคะ ซึ่งถ้านักเรียนร้องเพลงชาติไทยแล้ว นักเรียนก็ จะรู้สึกรักชาติ และยอมเสียสละเพื่อชาติไทยนะคะ เอาละค่ะ เพื่อแสดงถึงความรักชาติ ในวันนี้กิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ ครูก็ให้นักเรียนคัดเพลงชาติไทยลงในสมุดนะคะ บทเรียนครั้งต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของชาติไทยในเรื่อง ธงชาติไทย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ